ผมเป็นโรค ความดันเบาหวานเกาต์ไตเป็นมา10 ปี กินยามาก ก็เลยไตวายฉับพลันก็เลยเข้าโรงพยาบาล พอกินยาตัวนี้ก็เริ่มหายแล้วจากแผลที่เวอะหวะ
แผลกดทับ
แผลกดทับ
ก้นเน่าหมดเลยก้นเปื่อยหมดเลย
เป็น ก้น ตรงก้นก็เปื่อยก็หายปกติแล้วผมจ่าสิบตำรวจสมพลแก้วเกิดอายุ 63 ปีอยู่ หมู่บ้านพฤกษา บางใหญ่
16
พฤกษา 16 บางใหญ่ ผมเป็นโรค
ผม
ความดันเบาหวานเกาต์ไตเป็นมา10 ปี กินยามาก ก็เลยไตวายฉับพลันก็เลยเข้าโรงพยาบาล นอนอยู่โรงพยาบาล2 เดือนไม่รู้สึกตัว
อย่าเพิ่ง
มารู้สึกตัวก็ขยับไม่ได้ พอดี แฟนไป เจอผลิตภัณฑ์นี้ในเน็ต ก็เลยซื้อมาลองดู ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองกินดูไม่เสียหายอะไร จาก ผมนอนไม่ขยับตัวเป็นผักลวก มา2 เดือน กินได้ประมาณ4 วันก็รู้สึกว่า เริ่มขยับเท้าได้ขยับขาได้ ก็เลยกินเรื่อยๆมา3 ขวด4 ขวดก็เลย ลุกขึ้นเดินได้เข้าห้องน้ำได้ช่วยตัวเองได้บ้าง เริ่มจะปกติประมาณสัก 80-90% แล้ว ผมขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ ที่ทำให้ผมเดินได้ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่อาการคล้ายๆผม แผลเบาหวาน มันจะไม่ค่อยหาย พอกินยาตัวนี้ก็เริ่มหายแล้วจากแผลที่เวอะหวะ
แผลกดทับ
แผลกดทับ
ก้นเน่าหมดเลยก้นเปื่อยหมดเลย
เป็น ก้น ตรงก้นก็เปื่อยก็หายปกติแล้ว